แดดเมืองไทยนะคะร้อนขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่มีตัวช่วยป่านนี้นะคะ เป็นน้องดำ ดอทคอม ไปแล้ว แต่ที่ตูนะคะถ่ายงานกลางแจ้งนะคะ วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ผิวยังขาวกระจ่างใสแบบนี้เพราะว่ามีตัวช่วยแน่นอนค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ONNY Collagen นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมแป้งนะคะ ทานแล้วนะคะ ตัวไม่อืดตัวไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เป็นคอลลาเจนนะคะ สกัดมาจากปลาแซลมอนจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์มีใบ certificate การันตีความปลอดภัยด้วยนะคะ นอกจากคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เขาจะบำรุงผิวพรรณให้เราเปล่งปลั่งลดริ้วรอยแล้วนะคะ เขายังช่วยเรื่องของข้อต่อกระดูกและฟันด้วยใครที่ปวดหลังปวดเอว ให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยก็ได้ค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังมีทอรีนค่ะ ซึ่งเป็นทอรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยเรื่องของการบำรุงสายตาบำรุงหัวใจแล้วก็บำรุงสมองนะคะ ตัวเด็ดเลยนะคะแอลกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของสาวๆนะคะที่ดำคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำให้ค่อยๆขาวกระจ่างใสแบบมีออร่าขาวจริงขาวไวขาวปลอดภัยด้วยค่ะ เขาจะเป็นแคปซูลแบบนี้ค่ะทุกคน ทานวันละสองเม็ด ทานตอนท้องว่างค่ะ ตื่นมาปุ๊บนะคะจัดไปเลยครับสองเม็ด ก็คือทานตอนท้องว่างค่ะ เลือกเอาค่ะ ก็คือตื่นนอนขึ้นมานะคะ หรือว่าจะทานตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ ใครที่บอกว่าทานมาเยอะแต่ไม่เห็นผลนะคะ นี่เลยค่ะ ONNY Collagen นะคะ กระปุกเดียวครบจบดูแลทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพเลยนะคะและที่สำคัญนะ ตัวนี้เขามีอย.ค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลก็โรงงานนะคะ ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี ทานแล้วนะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ จัดไปเลยค่ะ ONNY Collagen